หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสเนาะอ่ะเดี๋ยวเจอกันคาบเช้าเด็กๆง่วงนอนไหมคะ ง่วงเด็กๆจำเปิดแก้วปิดแก้วได้ไหมที่ครูเคยพาทำจำไม่ได้แล้วเหรอ ทำแบบนี้ แบบนี้น่ะ จำได้ไหมเคยทำ ไม่ได้มาโรงเรียนละสิหยอกทำแบบนี้จำได้ไหมแบบนี้คืออันนี้คือฝาแก้วอันนี้คือแก้วอ่ะกำมือขึ้นมา อันนี้เอามือที่แบไว้ข้างล่างเขาเรียกว่าเปิดแก้ว ปิดแก้ว อ่าแล้วเราจะเปลี่ยนแก้วอ่ะมาเดี๋ยวจะใส่เพลงเป็นเพลงช้างเด็กๆร้องเพลงช้างได้ไหมคะ ช้างช้างช้างเนี่ยร้องได้ไหม อ่าเดี๋ยวเราใส่เพลง ทำแบบนี้เลยเร็ว ช้างช้าง เอาร้องได้กี่คนนี่ เรียกว่างา อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ครูมีถุงปริศนา มาสุ่มรูปภาพให้เด็กๆทายจากด้านหลัง ว่านี่คือรูปอะไร รูปแรก หีบสมบัติ อ่า แล้วรูปที่สอง ที่ครูจะสุ่ม ให้ทายจากด้านหลัง จากรูปภาพ ใช่หรือเปล่า รูปนี้คือรูป ตะเกียบ อ่ะ รูปที่สามครูมีห้ารูปค่ะ รูปนี้น่าจะ ยาก ใครว่าส้มตำยกมือ อ่ะเอามือลงใครว่ากะเพรายกมือ หนึ่งสองอะไรอีก ใครว่าลาบยกมือ รูปนี้คือรูป ลาบ
กินทุกวัน ลาบเป็ด ผมเกือบบอกว่ามาม่า
ใครว่ามาม่า เดี๋ยวเขียนก่อน อันนี้คือ มีใครเห็นเป็นอย่างอื่นไหม เหลือรูปสุดท้ายคิดว่าเป็นรูปอะไร
มังกี้เก้าอี้เก้าอี้มังกี้แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เก้าอี้แฮมเบอร์เกอร์
เป็นรูปสัตว์
ตัวทอง
เป็นรูปสัตว์
เล่ เล่เล่
อ่ะเด็กๆสังเกตไหมว่าห้ารูปนี้มีอะไรเหมือนกัน มีอะไรเหมือนกัน
เป็นรูปภาพเหมือนกัน
เป็นรูปภาพเหมือนกัน มีอะไรเหมือนกันอีกคำห้าคำนี้
มีแม่กบ
มีอะไรเหมือนกันคะ บอใบไม้เหมือนกัน บอใบไม้ที่อยู่ข้างหลังเขาเรียกว่าเป็นตัวอะไร ตัวอะไรแม่กบอ๋อเป็นตัวสะกดแล้วมีอะไรที่แตกต่างกัน
แตกต่างกันที่
คำใช่ไหมอะไรอีก
สระ
อ๋อสระไม่เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวชาติที่แล้วเราเรียนเรื่องแม่อะไรนะคะ
กอกา
หือ
เฮ้ยกบ
แม่อะไร
แม่กบ
เซเว่นแม่อะไร
แม่กบ
แม่
กบแม่กบ
กบวันนี้เรามาเรียนเรื่องแม่ แม่กบนั่นเอง
แม่
อ่ะ มีเพลงมาฝากอีกแล้วจำเพลงคาบที่แล้วได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวให้อ่านก่อน มองเห็นไหมคะ อ่ะ
มีคำว่าพอสำเภา
ไหนพออยู่ไหนสามเภา เฉย
จำจำเอาหน่อยนะคนดี
โจ๊ะ โจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ทำนอง เสียงแหบ อ่ะ เพลงนี้คิดว่าร้องเหมือนเพลงที่แล้วไหม ไม่เหมือนนะอ่ะ มาเร็วๆหน่อยสิมาเรียนแม่กบมาเร็วๆหน่อยสิมาเรียนแม่กบเสียงดังอ๊อบอ๊อบฟังให้ดีเสียงดังอ๊อบอ๊อบฟังให้ดีตัวสะกดมีลายหาตัวนี้สังเกตให้ดีแล้วจำไว้บอใบไม้ปอปลาพอพานพอฟันสำเภาจำเธอจำเอา หน่อยนะคนดีโจะพึมพึมโจะพึมพึม ร้องได้ไหมยากไหมเพลงนี้ ยากไหม ไม่ยากแล้วให้เด็กปรบมือแบบเพลงที่แล้วโอเคไหมแล้วก็ร้องพร้อมกันแล้วเดี๋ยวรอบสุดท้ายคุณให้แค่เด็กๆร้องโอเคไหมคะเออ มาสามสี่มาเร็วๆหน่อย แม่กบมาเร็วๆหน่อยสิมาเรียนแม่กบเสียงดัง ฟังให้ดีเสียงดังโอ๊ะโอ๊ะฟังให้ดีตัวสะกดมีลายหาตัวนี้สังเกตให้ดีแล้วจำไว้บอใบไม้ปอปลาพอพานพอฟันสำเภาจำเธอจำ โจ๊ะ ได้ไหมนี่
ได้
อ่า สรุปแล้วแม่กบมีกี่ตัวคะ
มีห้า
มีตัวอะไรบ้าง
บอใบไม้
แล้วก็พอ พอสำเภาแล้วก็ยังมีหลักการจำอีก อ่าเดี๋ยวจะบอกหลักการจำอีกอย่างหนึ่งอ่ะสรุปแล้วแม่กบคือคำที่มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ
ตัวบอใบไม้
เป็นตัวสะกดที่ตรงอะไร
มาตรา
เออตรงตามมาตราแล้วก็มีตัวอะไรอีกสี่ตัว
ปอปลา
ปอปลา
พอพานฟอฟันพอสำเภา
พอพาน พอพานแล้วก็พอสำเภาเป็นตัวสะกดที่ไม่
ตรงมาตรา
ไม่ตรงมาตราแต่ออกเสียงเหมือนตัวอะไรเป็นตัวสะกด
บอใบไม้
อ๋อบอใบไม้เป็นตัวสะกด หลักการจำมีอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะพี่อะไรนะ
พี่พิวฟ้า ได้
อ่ะเดี๋ยวเราเรามาอ่านคำในแม่กบกันคำแรกคือคำว่า
เจ็บจูบตับเจ็บเล็บกระติกกระตะเกียบจอบกบสับสับพับ
คำนี้คือคำในแม่กบที่เป็นยังไง
มีตรงมาตรา
อ่าตรงตามมาตรานั่นเอง อ่ะ มาดูอีกซิ คำนี้คำว่า
โทรศัพท์ ยีราฟ
เทปตรงไหน เทป คำนี้อ่านว่าอะไรคะ กราฟเด็กๆรู้จักกราฟไหมในวิชาคณิตศาสตร์เรียนไปหรือยัง เออหรือว่ากราฟิกก็ได้หรือว่ากราฟในวิชาคณิตศาสตร์เคยเรียนหรือยัง ยังไม่เคยเรียนใช่ไหมอ่าคำนี้แหละคำว่า คำว่าโลกคำเหล่านี้คือคำในแม่กบที่เป็นยังไงคะ ไม่ตรงมาตรานั่นเองอ่ะ อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมก่อนที่เราจะไปเล่นเกมคุณครูจะให้ทำใบงานเป็นเวลา สิบนาทีทันไหม สิบห้า ให้สิบ ก็จะมีเวลาเล่นเกมน้อยนะ ระบายสีด้วย ให้เวลาถึง เก้าโมงสิบนาทีเดี๋ยวคุณจะจับเวลา อ่ะกิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมลูกเต๋าประสมคำคุณครูจะแบ่งเด็กๆออกเป็นสองกลุ่มโดยที่ให้นับหนึ่งถึงสิบเจ็ดอ่ะเริ่มที่นโม นับ กติกาของเกมนี้มีง่ายๆตั้งใจฟังนะคุณครูจะให้ออกมาทีละสองคน โดย มาเปิดแผ่นป้ายคุณครูจะมีแผ่นป้ายเป็นคำใบ้ให้ คำสะกดคำแม่กบ คำนี้คือกองเหล็กใหญ่พาเราขึ้นพาเราลงคำนี้คือคำว่า ลิฟต์เด็กๆก็ต้องมาช่วยกันผสมคำว่าลิฟต์
รออยู่ตรงนั้น
อ่าใช่ก็ต้องมาช่วยกันหาว่ารอลิงอยู่ตรงไหน อ่าแล้วก็หันออกแบบนี้นะ
รออี
หาช่วยกัน
รออีฟอร์ ครูครับ
แล้วก็ต้องมาหาตัวการันว่าอยู่ไหน ต้องช่วยกันหานะให้ออกมาสองคนว่าให้มาช่วยกันหา ไหนอ่ะ ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นของอีกทีมนึงเราจะไปของทีมอื่นไม่ได้ นี่ นี่ มันต้องแบบนี้เนาะ ใช่ไหมอ่า ส่งที่โต๊ะค่ะ อ่าก็ต้องช่วยกันแบบนี้ ใครเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ทีมไป